ซึ่งขณะนี้บัณฑิตพราหมณ์พร้อมหมดแล้วนะครับเตรียมพร้อมหมดแล้ว ไม่ต้องวางศิลาฤกษ์ท่านเลย ไม่ตรงนี้พอเตรียมเราจะมีพิธีบวงสรวงก็ทำพิธีบวงสรวง
มิ อุตตมังธัมมังสัทธานังโสติ แรงอนิตตารมทั้งหลายจบดีโพไพ และครอบครัว ทางในแผ่นดินที่จะก่อสร้างอาคาร เจ้าแดน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในแผ่นดินที่จะมาสร้าง อาคารโรงพยาบาล สิงหนคร ในสถานที่ตรงนี้ ทุกรูปทุกนาม ขอท่านทั้งหลาย โปรดทราบ รับรู้และอนุโมทนาภัย ในที่ทุกสถาน ในการทุกเมื่อเทิน
และสหกรณ์ แล้วก็หัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ประธานชุมชน อสม กับผมนายแพทย์อุทิศศักดิ์ หริรัตนกุลครับ เป็นนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสงขลา ในนามเป็นของผู้บริหารสูงสุดของกระทรวงสาธารณสุข มีความรู้สึกซาบซึ้ง และก็มีความรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง แล้วก็ขอขอบคุณครับ ที่เรียกง่ายๆก็แล้วกันนะครับ ว่าเป็นเถ้าแก่หลี่นะครับ ที่ได้ บริจาคนะครับ ได้ให้สมทบทุนในการสร้างนะครับ อาคารทันตกรรม และอาคารกลุ่มงานปฐมภูมิ และ อาคารปฐมภูมิและองค์รวมนะครับ หรือที่เราเรียกว่าอาคารครุอำโพคงสุวรรณนะครับ สิ่งหนึ่งเมื่อกี้ผมก็ได้คุยกับท่าน นะครับ มี1 ล้านกระทรวงสาธารณสุขให้ได้ดีครับ แต่ถ้าจะให้ดียิ่งขึ้นก็ต้องอาศัยการ
อาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสามิ สุงรักขณทายา ติสรณิคาถาด้วยนั่งโดยอาการสงบสำรวมครับ ประพรมน้ำพระพุทธมนต์ในว่วงเวลานี้ก็คือท่านดร.พระครูวิจิตรศรีลาจารย์
ต
เอวังตวังวิชโยโหติชยมังคะเลอปลาชิตปาลังปทาขินังปทาขินัง มโนกัมมังปณิเทเตมังคะเลอปลาชิตปาลังเกสีเส อานัง กาโตปโมทติสุนัขตังสุมาทินังมโนกัมมัง แต่ปทา
เพื่อสร้างอาคารทันตกรรมอาคารหลังแรกของโรงพยาบาลสิงหนครส่วนหน้าคุณเข้าต่อ หลังจากเสร็จพิธีกรรมในช่วงนี้นะครับ ประสงค์จะร่วมในหลุมศิลาฤกษ์เพื่อความเป็นปฐมลำดับต่อไปจะได้เรียนเชิญนะครับ ประธานในพิธี ขอบคุณ
วาลิวหาปุลาปาริปุเรนติสาคลัง วิวันจันตุสัมภโรโค วินาศตุมาเต คายุโกภวะอภิวาทนา
بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد.
เพราะว่าที่ผ่านมา3 ปีเนี่ย ก็ รอนะครับ ทีนี้ท่านผู้อำนวยการท่านก่อนท่านก็ ไม่ได้ดำเนินการตามที่ เจตจำนงที่ผมอยากจะให้เกิดทีนี้พอ ท่านปัจจุบันมาเนี่ย ก็มีการ เริ่ม นะครับเริ่ม นับหนึ่งใหม่ นะครับพอมารับหนึ่งใหม่เนี่ย ทาง ก็มีการพูดคุยกันนะครับทีนี้ ในเรื่องของ การริเริ่มที่จะเอาคุณสมนึกก็เป็นคนสิงหนครโดยกำเนิด นะครับจริงๆนามสกุลสนิทมัจจโรกับคารวมโพเนี่ยจริงๆแล้วเราเป็นญาติกันนะครับทำไมถึงไม่ได้มีสนิทมัจจโรอยู่ตรงนี้แต่ว่าจากการพูดคุยกับอาเนี่ยอาก็บอกว่าสนิทมัจจโรกับคารวมโพนี่เป็นญาติสืบกันมานะครับ ก็ตรงนี้ก็เลยไม่ได้มีสนิทมัจจโรอยู่แต่ว่า อาคารห้องประชุมที่อยู่ชั้นบนเนี่ยผมจะขอใช้เป็น ห้องประชุมสุวรรณโนซึ่งเป็นฝ่ายแม่ของคุณสมนึกนะครับ อันนี้ก็ ต้องให้เกียรติในฐานะที่เขา ก็มีส่วนร่วมในการที่ได้มาก่อสร้างอาคารครั้งนี้นะครับ จริงๆที่ผมพูดเนี่ยคือความผูกพันของโรงพยาบาลสิงหนครเนี่ย โรงพยาบาลมีโครงการผ่าตัดต้อกระจกที่ผ่านมาเนี่ย 8-9 ปีละ แล้วผมก็ได้เข้าไปสนับสนุนทุกครั้งนะครับด้วยการเลี้ยงอาหารผู้ป่วยคัดกรอง เสร็จแล้วพอคัดกรองเสร็จ ก็มีการผ่าตัดผมก็เลี้ยงอาหารมาทุกปีนะครับเสร็จแล้วทีนี้ มาก็เลยผมก็ดำริว่าเอ๊ะจะทำอย่างไรถึงจะทอดผ้าป่าเพื่อหาเงินให้กับโรงพยาบาลสิงหนคร ก็ไปปรึกษากับท่านอาจารย์อวดนะครับโดยมีทีมบริหารของโรงพยาบาลสิงหนคร ทีนี้ทีมบริหาร โรงพยาบาลสิงหนครคุณยุพินแกก็บอกว่าแกจะดัดได้ที่สัก2 ไร่ที่จะออกมาอยู่นอกเพื่อทำอาคาร ผมก็รับอาสาว่าผมจะหาที่ดินให้โดยเล็งไว้ที่ตรงนี้นะครับเพราะว่าดูแล้วมันยังไม่มีเจ้าภาพก็มาที่ที่ดินอำเภอ มาสอบถามว่าที่ดินตรงนี้เป็นที่อะไร ก็ได้รับคำตอบว่าเป็นที่ดินสาธารณประโยชน์ประชาชนใช้ร่วมกัน ผมก็เลยขอว่าพี่ ขอ อนุญาตใช้ที่ดินเพื่อก่อสร้างโรงพยาบาลสิงหนครได้ไหม ท่านที่ดินอำเภอท่านก็ยกหูถึงที่ดินจังหวัดว่า ที่ดินที่ตรงนี้ที่โรงพยาบาลสิงหนครขอใช้เนี่ยพี่อนุมัติยังทางโน้นก็บอกว่ายังท่านที่ดินอำเภอก็บอกว่างั้นหยุดไว้ก่อนน้องจะขอเพื่อก่อสร้างโรงพยาบาลสิงหนคร ก็ตกลงว่าในส่วนของที่ดินนี่จบผมก็เข้าไปนำเรียนท่านนายอำเภอกฤษอุทิศแก้วตอนนั้นท่านก็ยินดี สนับสนุนที่จะให้โรงพยาบาลออกมาอยู่ข้างนอก ตอนนั้นเนี่ย ผมก็ดำริว่าถ้าสร้างเนี่ยผมจะให้ก่อนประเดิม1 ล้าน นะครับทีนี้ ก็เงียบไปทีนี้ก็พอเราแน่ชัดขั้นตอนของทางราชการในการขออนุมัติใช้พื้นที่ดินจบนะครับ
ของบริษัทเอกชนห้างร้านต่างๆกำนันผู้ใหญ่บ้าน ตัวแทนอสม.และผู้เข้าร่วมพิธีในวางศิลาฤกษ์วันนี้ กับผม <coughs> ในนามของผู้บริหารโรงพยาบาลสิงหนครและคณะกรรมการบริหารงานทุกท่าน ขอขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่พวกเรามาร่วมสร้างประวัติศาสตร์ วันนี้ประวัติศาสตร์ของครอบครัวสิงหนครเกิดขึ้นแล้ว โรงพยาบาลสิงหนครส่วนหน้าเกิดขึ้นแล้ว มีวันนี้วันเดียว ทุกท่าน จงภูมิใจว่าเรา สร้างประวัติศาสตร์ การที่จะมีวันนี้ได้ ก็ ขอขอบพระคุณอย่างยิ่งท่านเฒ่าแก่หลีที่ ท่านเฒ่าแก่สมบูรณ์คุณอำโพ ที่ท่านทั้งสอง ช่วยเหลือโรงพยาบาลเป็นอย่างยิ่ง ท่านหาที่ให้ ท่านสร้างโรงพยาบาลเป็นปฐมฤกษ์ให้ หาเงินสร้างรั้วสร้างถนนนี่คือจุดเริ่มต้น เป็นก้าวแรก ท่านมีใจสำหรับพวกเราครอบครัวสิงหนคร ผมในนามของโรงพยาบาล ก็รู้สึกตื้นตันใจมากที่มีคหบดีที่ใจบุญ ครับ โรงพยาบาลสิงหนครส่วนหน้านี้ <coughs> 15 ไร่ครับใหญ่มาก แต่แปลนออกมาแล้ว ไม่พอนะครับ พื้นที่นี้อนาคตไม่พอสำหรับบริการต่อไปคิดว่าคงต้องขยาย ภายใน 3 ปีนี้ ผมเชื่อว่า 15 ไร่นี้เกือบเต็มพื้นที่ ผมเชื่อในศักยภาพใจบุญของประชาชนครอบครัวสิงหนคร ที่จะร่วมสร้าง โรงพยาบาลแห่งนี้ โรงพยาบาลแห่งนี้ ผมเคยกราบเรียน ท่านเจ้าคณะ อำเภอสิงหนครวัดธรรมโคตรกราบเรียนท่าน รองเจ้าคณะจังหวัดวัดห้วยพุทธ